รู้สึกพอใจนะครับ
Android Auto Thailand นะครับ อันนี้เสียงเสียงไม่
ซึ่ง
delay นะครับ
แบบนโยบายด้านการท่องเที่ยวก็ดีซอฟต์พาวเวอร์ก็ดีก็การจัดงานอีเวนต์ festival ต่างๆ
ตัวนี้เป็นลำโพง Burmester นะครับ เดี๋ยวออยใส่เกียร์ถอยนะ
คือ
ออยใส่เกียร์ถอย
มันวัดผลง่ายแล้วมันดูมีผล
สองสูตรทำงานหมุนหมุนหมุนนะ โอเค แล้วก็ออกครับ กดออกครับปึ๊บ
ก็จะเห็นท่านเล่นใหญ่กับงาน Pride
แล้วก็ เปิดแอร์ปรับแอร์นะครับ
ต่างๆทั่วประเทศ
ปรับแอร์
และปลายปีนี้เดาได้ไม่ยากนะครับ
ปรับแอร์มีขึ้นมาโชว์ด้วย
มันก็จะมีงานแบบ
แล้วก็ control พวงมาลัย
ลอยกระทง งานเข้าดาวปีใหม่ก็
ปรับเสียงว่าเสียงได้ปิดเสียง
เชื่อได้เลยว่างานพวกนี้จะ
ปิดเสียงได้
แต่มันมีงานอยู่ประเภทหนึ่งครับ
นะครับ
ที่ผมกลัวครับว่ามันจะกลับมา
จอขนาดสิบสองนิ้วเลยนะฮะ แล้วก็สามารถใช้ระบบ เอ็น ที จี เดิมรถของรถได้ นี่เสียงตัดให้อัตโนมัตินะครับ ทุกอย่างปกติเหมือนเดิมเลย เข้าใน แล้วก็ลงแอปต่างๆได้ โอเคครบ แล้วคนอันนี้ Google Map ได้ นะ อันนี้ใช้แอป ส่งหน้าจอ ส่งหน้าจอแยกไงนะ ส่งหน้าจอได้อันนี้ โอเค